โอเคครับผมนี่เป็น Yamaha Nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับผมสีดำนะครับคันนี้เป็นปลายปี สิบเก้า เลยนะครับผมจดทะเบียนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ครับ ปี สิบเก้า เนี่ยครับ สวยมากครับคันนี้ดูครับ คันนี้วิ่งไปแล้ว แปดพัน โลนะครับผมแต่ดูดอกยางครับ เนี่ยฮะ ลึกอยู่เลยนะครับผม ดูสภาพโดยรอบของตัว รถกันครับ นี่ครับ ดูได้เลยนะครับ คือแบบ เอี่ยมมากๆเลยครับผม ดูครับ แต่สีดำจะพิเศษตรงที่ว่า Nmax เนี่ย มันจะเป็นสีทองนะครับ จะเป็นสีทอง ไม่เหมือนสีอื่นนะครับ สีอื่นสติกเกอร์ Nmax จะเป็นสีเงิน นะครับผม นี่ฮะ ดูครับ ดูสภาพครับ มาดูดอกยางหลังกันบ้าง ดูครับ คือลึกมากๆครับ อืม คันนี้ถือว่าสวยมากจริงครับ Nmax สีดำ ยอมรับเขาสีดำเขาสวยจริงๆ สติกเกอร์เขาเป็นสีทองนะครับ ดูครับ <coughs> เดี๋ยวดูข้างหน้าอีกรอบผม เนี่ยไฟหน้า เงางาม โอเค เดี๋ยวเราลองเปิดเบาะดูบ้างครับ U-Box มีอะไรเอ่ย นะครับ นี่ ดูด้านข้างก็ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดเบาะ U-Box ดูนะครับปึ๊บ ยกนี้ได้เลยนะครับเนี่ย มันก็จะ มันก็จะยกให้อัตโนมัตินะครับ U-Box ข้างในก็จะมี อันนี้เป็นสำเนารถนะครับ นี่ นี่ครับ จดยี่สิบเก้า พฤศจิกายนปีหนึ่งเก้านะครับอันนี้ ดูครับ กว้างครับ U-Box เขาใส่หมวกเต็มใบได้สบายๆเนี่ยสะอาดเลย เยี่ยมอ่องตรงนี้เลขเลขอ่าเลขตัวรถอยู่ตรงนี้นะครับ เลขเครื่องอยู่ข้างล่าง โอเค U-Box เขาจะเปิดเบาะเขาจะเปิดอย่างนี้ได้ครับแล้วก็ ปิดได้ง่ายๆ โอเคครับผม ดูหน้าไมล์กัน ปึ๊บ แปดพัน สามร้อยโลครับ โอเค ฟังเสียงกันเลยครับผม โอเคฮะ นี่ครับ เดิมๆครับ ปกติทุกอย่างสมบูรณ์ครับวันนี้ นะครับ ไฟท้ายครับ อ่าปิดสบายครับ เดี๋ยวเราไปดูไฟหน้ากัน นะครับ ปึ๊บ นี่ไฟต่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟสูง นี่ฮะ สูงต่ำติดหมดนะครับ ปึ๊บ โอเค เอ บี เอส หน้าหลังนะครับผม NMAX เนี่ย มันจะสั่นหน่อยครับ ไม่อยากเร่งมาก สั่น โอเคครับผม เสียงสมบูรณ์ปกติทุกอย่างครับ สีดำ ดู สวยจริงๆ เนี่ยเป็นสีที่คนเล่นเยอะครับสีดำ NMAX นี่นะครับ โอเคครับผมสนใจทักมาได้เลยนะครับ ไมล์แท้แน่นอนครับ รับประกันเลย ปลายปีหนึ่งเก้าแล้วจะเรียกว่าต้นปีสองศูนย์ยังได้เลยครับ สวยจริงๆสภาพ โอเคครับผม